สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกัน คือเรื่องความถี่ในการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยแหละครับ เพราะข้อมูลคร่าวๆที่เห็นมานี่แบบ แต่ละประเทศไม่เหมือนกันเลยนะ อย่างออสเตรเลียก็เอ่อเฉลี่ยสัปดาห์ละครั้งสองครั้ง
ใช่ค่ะ ส่วนอังกฤษนี่น้อยกว่านั้นอีก ไม่ถึงสัปดาห์ละครั้งด้วยซ้ำ
แต่พอเป็นฝั่งอเมริกา อ้าว กลายเป็นสองสามครั้งต่อสัปดาห์เลย
ค่ะ ตัวเลขมันต่างกันพอสมควร
วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันดูว่า ข้อมูลที่เราได้มาทั้งบทความสถิติงานวิจัยต่างๆ เนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้าง
เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจภาพรวม แล้วก็เอ่อปัจจัยที่มันอยู่เบื้องหลังตัวเลขพวกนี้กันค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเริ่มตรงไหนก่อนดีครับ เรื่องนิยามก่อนไหม เพราะคำว่าเพศสัมพันธ์นี่มันก็
ใช่เลยค่ะ จุดนี้สำคัญมาก เพราะแต่ละงานวิจัยเนี่ยเขาให้นิยามไม่เหมือนกัน บางทีก็ถามกว้างๆเลยว่า มีเพศสัมพันธ์บ่อยแค่ไหน
อือหือ
แต่บางงานวิจัยก็จะระบุชัดเจนลงไปอีก เช่นเอ่อต้องมีการสัมผัสอวัยวะเพศนะ ต้องมีความรู้สึกตื่นเต้นทางเพศด้วย
อ๋อ ซึ่งพอระบุละเอียดต่างกันผลก็อาจจะต่างกันไปด้วย
ถูกต้องค่ะ และอีกอย่างคือข้อมูลพวกนี้มันมาจากการรายงานด้วยตัวเองอะนะคะ
ครับ ก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนกันบ้าง
ใช่ค่ะ อาจจะจำไม่ได้เป๊ะๆ หรืออาจจะมีอคติในการตอบบ้าง แต่ถึงอย่างนั้นภาพรวมจากกลุ่มตัวอย่างใหญ่ ๆ ระดับชาติเนี่ย ก็ยังพอบอกแนวโน้มอะไรบางอย่างได้อยู่ค่ะ
โอเคครับ พอเข้าใจเรื่องนิยามกับที่มาของข้อมูลแล้ว ทีนี้กลับมาที่ตัวเลขค่าเฉลี่ยที่เราพูดถึงตอนแรก ออสเตรเลีย หนึ่งถึงสอง ครั้ง อังกฤษน้อยกว่า หนึ่ง สหรัฐ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์
ค่ะ
แต่เมื่อกี้เราก็คุยกันว่ามันเป็นค่าเฉลี่ย จริง ๆ แล้วมันคงเอ่อมีความหลากหลายซ่อนอยู่เยอะเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ค่าเฉลี่ยก็คือค่ากลางเนอะ มันไม่ได้บอกทั้งหมดหรอก บางคนอาจจะไม่มีเซ็กส์เลย ในขณะที่บางคนอาจจะมีบ่อยกว่าค่าเฉลี่ยมากๆก็ได้
ครับครับ
แล้วความถี่เนี่ยมันไม่ใช่ค่าคงที่นะคะ มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับหลายอย่างเลย โอกาส สุขภาพ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ณตอนนั้น
อืม
แล้วมีประเด็นน่าสนใจด้วยนะคะ คือเหมือนว่าช่วงหลังๆ เนี่ย คนออสเตรเลียกับอเมริกัน มีแนวโน้มที่จะมีเพศสัมพันธ์น้อยลงด้วยซ้ำ
อ้าวเหรอครับ น้อยลงยังไงครับ
อย่างข้อมูลของออสเตรเลียปี สองพันสิบสาม เทียบกับ สิบ ปีก่อนหน้านั้นนะคะ ความถี่เฉลี่ยต่อปีลดลงไปเกือบ ยี่สิบ ครั้งเลย
โห ลดไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วฝั่งอเมริกา
อเมริกาก็คล้ายๆกันค่ะ ข้อมูลปี สองพันสิบสี่ เทียบกับทศวรรษก่อนหน้าก็ลดลงไปประมาณ เก้า ครั้งต่อปี
อืม ก็น่าคิดนะครับว่าอะไรเป็นสาเหตุให้ความถี่มันแตกต่างกัน ในแต่ละกลุ่มหรือลดลงในช่วงหลังๆนี้
ปัจจัยมันเยอะมากเลยค่ะ ถ้ามองในมุมชีววิทยา บางทีก็มีคนเชื่อมโยงว่าความถี่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ย มันอาจจะสัมพันธ์กับช่วงเวลาตกไข่ทำให้โอกาสตั้งครรภ์สูงสุด
อ๋อ เป็นมุมมองด้านการสืบพันธุ์
ประมาณนั้นค่ะ แต่ในชีวิตจริง ปัจจัยอื่น ๆ มันดูจะมีผลเยอะกว่ามากนะ
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เรื่อง basic basic เลยค่ะ เรื่องงาน การดูแลลูก งานบ้านที่ต้องทำ
ครับ เวลาพักผ่อนก็น้อยลง
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลยคือเทคโนโลยี
เทคโนโลยีหมายถึงสมาร์ทโฟนอะไรพวกนี้เหรอครับ
ใช่เลยค่ะ พวกสมาร์ทโฟน ความบันเทิงต่างๆ ที่มันมีให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันเข้ามาแย่งเวลาแย่งความสนใจไปเยอะมากจริง
เออ จริงด้วยครับ บางทีกลับมาเหนื่อยๆก็อยากนอนไถมือถือมากกว่า
ๆ นั่นล่ะค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้กิจกรรมอย่างอื่นน้อยลงไปรวมถึงเรื่องนี้ด้วย
เข้าใจเลยครับ แล้วถ้ามองเป็นกลุ่มคนล่ะครับ มีไหมว่ากลุ่มไหนมีแนวโน้มจะถี่มากหรือน้อยกว่ากัน
โดยทั่วไปนะคะ คนที่คู่ครองที่มั่นคงหรืออยู่ในความสัมพันธ์ มักจะมีบ่อยกว่าคนโสดอยู่แล้ว
ครับ
โดยเฉพาะช่วงแรก ๆ ของความสัมพันธ์เลย ช่วงโปรโมชั่นอะไรแบบนั้น
ห้าเข้าใจครับ แล้วกลุ่มที่น้อยลงเหรอครับ
ก็จะมีกลุ่มที่ความถี่มักจะลดลงชัดเจน เช่น ผู้หญิงช่วงใกล้คลอดหรือหลังคลอดใหม่
ครับ อันนี้พอเข้าใจได้
ๆ หรือคนที่มีปัญหาสุขภาพ หรือขาดโอกาสในการเจอคู่ แล้วก็ปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่าง คืออายุค่ะ
อายุมากขึ้นความถี่น้อยลง
สัมพันธ์ที่ยาวนานขึ้น ความพึงพอใจอาจจะลดลงตามเวลา
หรือเรื่องสุขภาพด้วยไหมครับ
มีส่วนค่ะ ปัญหาสุขภาพ พลังงานที่อาจจะลดลง หรือในผู้ชายก็อาจจะมีเรื่องเออปัญหาการแข็งตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ ปัจจัยเยอะจริง ๆ นะครับ แต่ผมว่าคำถามสำคัญที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุดก็คือ แล้วไอ้ความถี่ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี้ย มันสัมพันธ์กับความสุขจริงๆ ไหม ที่เชื่อกันว่ายิ่งบ่อย ยิ่งแฮปปี้เนี่ย มันจริงแค่ไหนครับ
คำถามนี้สำคัญมากค่ะ แล้วงานวิจัยก็มีคำตอบที่น่าสนใจนะคะ คือมันสัมพันธ์กันจริงค่ะ
แต่
แต่มันสัมพันธ์กันถึงแค่จุดจุดหนึ่งเท่านั้นเอง
หมายความว่าไงครับ ถึงแค่จุดหนึ่ง
งานวิจัยหลายชิ้นชี้ไปในทางเดียวกันว่า ความสัมพันธ์ระหว่างความถี่กับความสุขเนี่ย มันจะชัดเจนจนถึงประมาณสัปดาห์ละครั้ง
สัปดาห์ละครั้ง
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเพศสัมพันธ์บ่อยกว่าสัปดาห์ละครั้งแล้วเนี่ย ระดับความสุขหรือความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวม มันดูเหมือนจะได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นตามความถี่อีกต่อไป
อ้าวเหรอครับ น่าแปลกใจนะ ผมนึกว่าจะยิ่งเยอะยิ่งดีไปเรื่อยๆซะอีก
ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวค่ะ เหมือนมันมีจุดที่เอ่ออิ่มตัวหรือเป็นเพดานอยู่แถวๆนั้น
และในทางจิตวิทยามันอธิบายเรื่องนี้ยังไงครับ
ในทางจิตวิทยาเขามองว่าคู่รักจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าพวกเขามีเซ็กส์บ่อยเท่าที่ทั้งสองคนต้องการหรือพอใจ
อ๋อ คือความต้องการตรงกันสำคัญกว่าตัวเลขเพียว
ใช่ค่ะ แล้วมีอีกเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือมีงานวิจัยพบว่าคู่รักจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าพวกเขาคิดว่าตัวเองมีเซ็กส์บ่อยกว่าคู่อื่น
เดี๋ยวสิครับ อันนี้แปลกๆนะ คือแค่คิดไปเองว่าเราบ่อยกว่าคนอื่นก็มีความสุขแล้วเหรอครับ
มันอาจจะสะท้อนเรื่องการเปรียบเทียบทางสังคม social comparison นะคะ
อ๋อ
แล้วมันมีผลการทดลองอันหนึงที่ตอกย้ำเรื่องนี้เลยนะคะ เขาให้คู่รักกลุ่มหนึ่งลองพยายามมีเซ็กส์ให้บ่อยขึ้นเป็น สอง เท่าจากปกติ
ครับ แล้วผลเป็นไงครับ
ผลปรากฏว่าคู่รักกลุ่มนี้เนี่ย ถึงแม้ส่วนใหญ่จะทำไม่ได้ตามเป้าที่ให้ไว้เป๊ะๆก็ตาม กลับรายงานว่ามีอารมณ์โดยรวมแย่ลง แล้วก็ความเพลิดเพลินอยู่ความชอบในการมีเซ็กส์ก็น้อยลงด้วย เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมที่ไม่ได้โดนสั่งให้ทำอะไร
โห ผลออกมาตรงกันข้ามเลย แสดงว่าการไปกดดันหรือตั้งเป้าว่าต้องบ่อยๆ อาจจะไม่ใช่เรื่องดี
อาจจะเป็นแบบนั้นได้ค่ะ เหมือนพอมันกลายเป็นหน้าที่ หรือสิ่งที่ต้องทำความสุขมันก็ลดลง
น่าคิดมากครับ แล้วจริงๆ คนส่วนใหญ่เขาพอใจกับความถี่ที่เป็นอยู่ของตัวเองกันแค่ไหนครับ มีข้อมูลส่วนนี้ไหมคะ
มีค่ะ อย่างข้อมูลจากออสเตรเลียที่พูดถึงไปตอนต้นนะคะ เขาพบว่าประมาณครึ่งหนึ่งเลยของคนที่แต่งงานแล้วบอกว่าพอใจกับความถี่ในการมีเพศสัมพันธ์ของตัวเอง
อืม ครึ่งครึ่ง
ส่วนในกลุ่มคนโสดที่เป็นผู้ใหญ่ก็เกินครึ่งมาเล็กน้อยที่พอใจเหมือนกัน
แสดงว่าก็มีคนอีกเกือบครึ่งที่ไม่พอใจ หรืออยากให้มันต่างไปจากเดิม
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ตอกย้ำว่าตัวเลขความถี่อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบทั้งหมดจริง
งั้นอะไรสำคัญกว่าครับ ถ้าไม่ใช่แค่ความถี่
ๆ อื่นที่มันส่งผลต่อความพึงพอใจโดยรวมไงคะ เช่นระยะเวลาในการมีกิจกรรม อารมณ์ความรู้สึกณตอนนั้น ความหลากหลาย หรือการสื่อสารกันที่ดีระหว่างคู่รัก
อ๋อ เข้าใจละครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องปริมาณ แต่เป็นองค์รวมของประสบการณ์ทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ ปัจจัยเหล่านี้ต่างหากที่มีผลต่อความพึงพอใจทางเพศจริง ๆ
งั้นถ้าให้สรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันมาวันนี้
ก็คงจะเป็นว่าความถี่ในการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย มันแตกต่างกันไปเยอะมาก ขึ้นกับปัจจัยหลายอย่างทั้งชีววิทยา ชีวิตประจำวัน อายุ
ครับ แล้วการมีเซ็กส์บ่อยขึ้น ก็ไม่ได้แปลว่าจะมีความสุขมากขึ้นเสมอไป อาจจะมีจุดอิ่มตัวแถวๆ สัปดาห์ละครั้ง
ใช่ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ ความพึงพอใจมันซับซ้อนกว่านั้น คุณภาพของประสบการณ์ การสื่อสารความรู้สึกเชื่อมต่อกันสำคัญกว่าแค่ตัวเลขจำนวนครั้งมาก
ชัดเจนเลยครับ เป็นการเจาะลึกที่เปิดมุมมองมาก ๆ เลยครับ ก่อนจะจากการมีคำถามหรือประเด็นอะไรที่อยากฝากให้ผู้ฟังลองไปคิดต่อไหมครับ
ๆ มีค่ะ ก็น่าสนใจนะคะว่า ในเมื่อเราเห็นข้อมูลแล้วว่า เออ จริง ๆ แล้วคุณภาพการสื่อสารความรู้สึกมันสำคัญมากเลยนะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันสังคมรอบตัวเรา หรือความคาดหวังบางอย่าง มันอาจจะยังไปโฟกัสหรือให้ค่ากับเรื่องปริมาณหรือความถี่เป็นหลักอยู่
อืม จริงครับ อาจจะยังมีความเชื่อหรือแรงกดดันตรงนั้นอยู่
คำถามคือ แล้วการที่สังคมอาจจะยังเน้นเรื่องปริมาณแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อความพึงพอใจทางเพศจริง ๆ หรือสุขภาพความสัมพันธ์โดยรวมของผู้คนในระยะยาวได้ยังไงบ้าง
โห เป็นคำถามที่ชวนคิดต่อมากๆเลยครับว่า ความคาดหวังเรื่องปริมาณ มันอาจจะบั่นทอนคุณภาพและความสุขที่แท้จริงหรือเปล่า
ค่ะ ก็ฝากไว้ให้ลองไปขบคิดกันดูค่ะ
ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจเหล่านี้
ยินดีค่ะ
ขอขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่รับชมคลิปของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชม